สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนมาชมนะครับ มะม่วงงาช้างนะครับผม ลูกใหญ่ๆกันเลยนะครับผมนะครับ เป็น ปีที่สองนะครับที่ออกลูกเนาะนะครับผมดูนะครับ ลูกใหญ่มากเลยนะครับ มีหลายลูกเลยนะครับผมนะครับ งามๆกันเลยเนาะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ ที่เป็นมะม่วงปีที่สองนะครับที่มีลูกนะครับผม งามๆกันเลยครับผมนะ ลูก ใหญ่ๆเลยนะครับผมนะ ถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผมนะ มันอยู่สูงนะครับเลยมองไม่ค่อยชัดนะครับผม ครับ ลูกใหญ่มากเลยนะครับผมนะ ค่อนข้างดกเลยทีเดียวเนาะ นะครับ ดูนะครับ ลูกใหญ่จริงๆนะครับผมนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมนะครับ อยู่ปลายคลองเนาะ นะครับ ดูนะครับ ลูกใหญ่เลยนะครับผมดกๆเลยนะครับ ถือว่าดกเลยนะครับ เพราะว่านี่เป็นปีที่สองแล้วที่ออกลูกนะครับผมนะ ดูนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับผมนะ ดูนะครับ ตรงนี้มีสี่ลูกเนาะ ลูกใหญ่มากเลยนะครับผมนะ พาเพื่อนๆมาชมนะครับมะม่วงงาช้างนะครับผม อยู่ริมคลองนะครับผมนะ คลองใน สวนนะครับผมนะ ถ้าเป็นสุกก็จะเนื้อหวาน ปานกลางนะครับ ไม่หวานมากเนาะ ถ้าเป็นลูกดิบแบบนี้นะครับ น้ำปลาหวานนะครับ อร่อยแน่นอนครับผมท่านใดอยาก ทานน้ำปลาหวานนะครับมาครับผมนะ มาเก็บได้เลยเนาะนะครับผม นะครับ ข้างบนนี้ลูกเยอะๆเลยนะครับผม ดูนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับผมนะ ด้านบนนู้นลูกเยอะเลยนะครับผม มะม่วงต้นไม่ใหญ่นะครับผมนะ นะครับ เพิ่งออกลูกปีที่สองนะครับผมนะครับ นะครับ มะม่วงริมคลองเนาะ เพิ่งออกลูกนะครับ ปีที่สองนะครับผมนะ เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับใครอยากทานมะม่วง น้ำปลาหวานนะครับมาครับผมนะ ดูนะครับลูกใหญ่ๆกันเลยนะครับผมนะ นะครับถ่ายไกลๆก็ยังมองเห็นเนาะนะครับผม ดูความใหญ่ของลูกเขานะครับ บรรยากาศริมคลองนะครับผมนะ เงียบเงียบเงียบๆนะครับ เงาเงาเนาะนะครับผม ท้องไร่ท้องนานะครับมีเสียงนกเสียงการร้องนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม ลูกงามๆกันเลยนะครับมะม่วงงาช้างนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ